ใดถ้าได้เรียนโอ้ยยังมาหาว่าเรื่องนั้นคำจตีอาจ ซ้ำนี่แต่เนาะ ท่านจะพูดอย่างนี้ ท่านจะเข้าใจอย่างนี้ นะครับ นะ แต่ถ้าองค์ไม่เรียนเนี่ยไม่รู้เลยนะครับไม่รู้เลยว่าผมพูดเรื่องอะไร นะครับนี่แล้วผมทำไมผมพูดอย่างนี้ เพราะว่า สิ่งทั้งหลายเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่าง อยู่สองอย่างยังไง หนึ่งร้อน สองเย็นตอนนี้เย็นใช่ไหมครับตอนนี้มันเย็น นะครับมันเย็น กลางวันมันร้อนแต่ว่าตอนนี้กลางวันก็ไม่ร้อนหรอกเพราะว่าฤดูมันหนาวนะครับฝนเพิ่งผ่านไปใหม่ๆมันอากาศมันเย็นนะครับเหมาะสำหรับการภาวนาจริงๆนะครับ นะ คนโบราณเนี่ยฉลาดนะครับว่าเดือนอ้ายพระสงฆ์ข้าเจ้าเข้ากรรมเนี่ย นะครับเดือนมี เดือนอ้ายเอาบุญเข้ากรรม เดือนมีเอาบุญคุณล้าน เดือนสามเอาบุญเข้ากีเดือนสี่เอาบุญพระเวทเดือนห้าเอาบุญจดสงกรานต์เดือนหกเอาบุญบังไฟเดือนเจ็ดเอาบุญชำหะเดือนแปดเอาบุญเข้าพรรษาเดือนเก้าเอาบุญเข้าประดับดินเดือน10เอาบุญเข้าสากเดือน11เอาบุญออกพรรษาเดือน12เอาบุญกฐินคนอีสานมันจะมีที่12อย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่เงี้ย นะครับฮะเดือนอ้ายพระสงฆ์ข้าเจ้าเข้ากรรม นะเดือนหนึ่งนะวันนี้เป็นวันที่21ของเดือนพฤศจิกายนนะครับตรงกับวันศุกร์ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งนะครับเนี่ยเรียนได้เนี่ย นะครับเรียนได้ อีสานเอิญกับตะกอนเนี่ย เอิญเรียนได้เนี่ยพระสงฆ์ข้าเจ้าเข้ากรรมถึงแล้วเนี่ยครับ พระสงฆ์เข้ากรรมถึงเลยคนโบราณเห็นไว้เป๊ะเลยครับ ถึง ที่นี่ ผมพูดไงเมื่อกี้ผมพูดไงว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตา อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาครับ มันแปลยังไงแปลว่า เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า เห็นด้วยปัญญานะครับ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาครับ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา เมื่อนั้นเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นดินแดนอันหมดจด เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ มันตรงกับที่เราปรารถนาไว้ตั้งแต่ เราบวชที่แรกว่าต่อหน้าอุปัชฌาย์ว่าสัพพะทุกขนิสรณะนิพพานะที่ผมพูด นะครับ ทำยังไงเนี่ย บันไดนิพพานมันอยู่นิดเดียวอยู่ใกล้ๆนิดเดียวถ้าเข้าใจแล้วเข้าถึงง่ายๆผมจะว่าเว้าดนเด้เพราะว่าผมเห็นใจว่านั่งรอผมอยู่นี่เหนื่อยแล้วองค์ดำๆที่ว่าจะมาจากเมืองเลยนี่มาย่ามไหนเนาะ นั่งกับนั่งเหนื่อยพอแห้ง นะ บางองค์ว่าเด้บางองค์ว่าโอ้ท่านอาจจะเดินทางมาอยู่หรอก ไหนๆท่านมาแล้วก็ฟังท่านพูดสักหน่อยเห็นว่าครับ เพิ่นบอกว่าจังซี่ครับ นิพพานเนี่ยดูไม่ยาก นะครับ ดูไม่ยาก ดูยังไง เอาเมื่อกี้ไง เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เห็นว่าเฮาเนี่ยบ่แม่นเฮา นะครับ เฮ็ดจังไหนจังเห็นว่าเฮาบ่เป็นเฮาเบิ่งจังไหนจังเห็นว่าเฮาบ่เป็นเฮาครับมันมีวิธีดู วิธีดูดูยังไงมันมีสติและสัมปชัญญะ นะครับ ตามันคู่กับรูป ตาคู่กับรูปครับเมื่อเวลาตาเห็นรูปเนี่ย มีสติและสัมปชัญญะมองแล้วก็กำหนดรู้ว่ารูป ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่ใช่คนนะครับดูให้มันเกิด พอเห็นให้มันเป็นรูปนะครับอย่าเพิ่งให้มันเป็น อิทธารมและอนิถารม เข้าใจไหมครับอิทธารมแปลว่าอารมณ์ ที่ชอบใจ เห็นแล้วมันงาม บอกตามภาษาบ้านเฮาเนี่ยเห็นแล้วมันงามอนิถารมเป็นอารมณ์ที่ไม่ชอบใจเห็นแล้วมันบ่งาม ครับ เห็นยังไงมันจึงจะไม่งามเห็นยังไงมันจึงจะงาม อันนี้สำคัญ ถ้ามันเป็นอัตถนิพพินทติทุกเขเนี่ยมันจะไม่งาม นะครับ มันจะไม่งาม แล้วมันก็ไม่ ขี้เหร่ คือใจมันไม่ฟูขึ้นและไม่แฟบลง มันไม่เกิดอิทธารมและอนิถารม ครับ ดูพระอริยเจ้าไม่ได้อยู่ยากนะครับ ดูไม่ยากนะ ดูจังไหนดูเหมือนเราดู อดีต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะ น่านเติบได้จังสิเห็นจักปีจังสิเห็นเพิ่นยิ้มเห็นลูกเพิ่นยิ้มจักเกี่ยวบ่ครับ มีบ่ครับ มีบ่ ลักษณะพระอริยเจ้าจะเป็นอย่างนั้น ศีลแปลว่าปกติ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ทำยังไงมันจะเกิดศีล คือมองแล้วไม่ให้เกิดชอบใจมองแล้วไม่ให้เกิดไม่ชอบใจ ทานอาหารยังไงไม่ให้เกิดชอบใจทานอาหารยังไงไม่ให้เกิดชอบใจ สำคัญอยู่นะครับ สำคัญอยู่ มันไม่ยากหรอกแต่ว่ามันก็บ่ง่าย นะครับ นะ เฮ็ดจังไดเบิ่งคนนี่ว่าให้มันงามแล้วเบิ่งคนว่าให้มันขี้ร้ายเฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดเวลาเสียงเขามากระทบหูนี่เฮ็ดว่าให้มันชอบใจแล้วว่าให้มันบ่ชอบใจเฮ็ดจังได สำคัญอยู่เด้ แต่ว่าต้องขอขอบคุณพระคุณเจ้าหลายๆรูปที่ทำเป็นนะครับแต่พระคุณเจ้าที่หลายๆรูปที่ยังไม่เป็นเนี่ย นะครับทำยังไง ครับ ทำยังไงตาเห็นรูปจะสักแต่ว่ารูปไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาทำยังไงหูฟังหูได้ยินเสียงเนี่ยสักแต่ว่าเสียงไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ทำยังไง ครับ สำคัญอยู่นะแต่ถ้ารูปใดที่ทำเป็นเนี่ยมันจะเป็นสุดยอดของการที่เป็นสมณะครับ มันมีความบริสุทธิ์มันไม่มีโลภโกรธหลงอยู่ในนั้น นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับที่มาพูดถวายนะครับ เหตุที่ผมชื่อพระครูจักรนั้นจริงๆผมชื่อสำเริง เพราะบิดาผมชื่อ พระยายจารย์บุญถึง ผมเนี่ยชื่อสำเริงครับ สื่อผัดกับพอตอนนี้ผู้นี้นะครับ นะ สำเริงนะครับสำเริงเป็นภาษาเขมร มีหลายองค์เลยว่าโอ้ คนเขมรอย่ามานั่งอยู่นี่เด้อมาเนี่ยมามักเขมรนี่ ผมมันไม่ลูกเขมรแต่ว่ามันเป็นสื่อสำเริงซื่อๆครับ ครับ พ่อก็เกิดอยู่ว่าปีปทุมนี่ไหมสารคามนี่ไหมครับจะเป็นคนเขมรยังไงแต่ว่าผิวนี่คืออยู่ดำคืออยู่ ครับ หูได้ยินเสียง ทำอย่างไร เราจึงจะ ได้ยินว่าสักแต่ว่าเสียงไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ สำคัญมาก เพราะว่าสิ่งทั้งหลายที่มันอยู่ในโลกเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่าง มีร้อนแล้วก็มีเย็น มีสว่างแล้วก็มีมืด มีคนดำแล้วก็มีคนขาวมีคนสวยแล้วมีคนขี้เหร่ ทำอย่างไรที่สิ่งที่มันปรากฏอยู่ในโลกธรรมดาเนี่ยมันจะไม่เป็นตามที่ โลกสมมุติ เคยจำไหมครับตอนพระมหาบุรุษ หลังจากได้ข้าว มัทุปายาตจากนางสุชาดา นะครับ พอเสวย พระมหาบุรุษยังไม่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่น พอเสวย ข้าวมัทุปายาตจากนางสุชาดาแล้วเนี่ย ทรงอธิษฐาน ถาดทองที่นางใส่ข้าวมัทุปายาตมาเนี่ย ลอยกับกระแสน้ำ แม่น้ำ เนรัญชานะครับที่นั่ง ภาวนาเนี่ย ถ้าอธิษฐานใจว่าถ้าจะตรัสรู้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ถาดนี้ต้องลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป ถ้าจะไม่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ถาดนี้ลอยไปกับกระแสน้ำทรงอธิษฐานอย่างนั้น ปรากฏว่าถาดเนี่ยลอยขึ้นทวนกระแสน้ำขึ้นไป อันนี้ไม่ใช่ตามนั้นแต่ในความเป็นปริศนาธรรมครับ คือพระองค์ อธิษฐานใจว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะไม่ทำอะไรตามใจตนเอง อย่างที่เคยทำมาแล้ว นะ ความหมายของถาดลอยทวนกระแสน้ำเนี่ย นะครับ นั้นพระองค์ไม่ได้ทำตามอย่างที่เคยทำมา ครับ ไม่ได้ทำตามนะครับนั้นจึงฝึกใหม่ นั้นครูบาอาจารย์เนี่ยหลวงปู่ศรีจันทร์ด้วยตอนที่ผมมาอบรมเนี่ยท่านฝึกสมัยผมมาอยู่ใหม่ 2-3 องค์ท่านสอนนะ ที่ยังไม่มีเยอะๆเนี่ย 2-3 องค์ผมเที่ยวมาตอนนั้นผมอยู่วัดอุทัยทิศนะครับวัดป่า บ้านนางใหญ่นะ ผมว่างผมก็มาฝึกกรรมฐานกับหลวงปู่ 4-5 องค์พวกผมมาฝึก นะครับหลวงปู่ก็สอน นะครับ สอนยังไง คุณเบิ่งกันเนี่ยว่า เฮ็ดจังไงนี่ตาเห็นรูปนี่ตาเห็นรูปบ่ให้มันงามบ่ให้มันขี้ลายคุณเฮ็ดเป็นบ่ เพิ่นถามเนี่ยถามผมเนี่ยผมก็บ่เข้าใจผมบวช ผมก็บวชพระท่านโดนเนาะเอ๊ะเฮ็ดจังไหนจังซี่ ได้เนาะผมก็ เฮ็ดรถ หลวงปู่ว่านะ เฮ็ดจังไหนกันคันเฮ็ดได้จังสิเป็นพระที่สมบูรณ์เด้เพิ่นว่า นะครับ สมัยพวกผมมาฝึกนี่บ่ยี่บ่หลายจังซี่ดอก 2-3 องค์ เพิ่นก็สิถาม นะครับ ผมก็บ่เข้าใจอยู่หั่นน่ะ แต่ว่าตอนนี้ผมบวชนี่49 พรรษาผมเข้าใจเติบแล้วเด้ ผมไปฝึกจากสวนโมกมานํแต่ว่าผมบ่ได้ว่าเจ้าของเป็นพระอริยเจ้าเด้ยังเป็นพระผู้ที่ต้องเดินทางนี่อย่างนี้สี่อยู่คือหมู่นี่ล่ะแต่ว่าผมเข้าใจแล้ว ว่าต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะ ครับ ต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะถ้าเฮ็ดจังซี่อยู่ตลอดนี่เฮาที่เป็นพระอริยเจ้าตลอดเด้ เป็นอย่างเพราะว่าใจมันไม่ฟูขึ้นใจมันไม่แฟบลง มองแล้ว มันไม่เกิดอิทธารมและอนิถารม ได้ยินแล้วมันไม่เกิดอิทธารมและอนิถารม กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งมันไม่เกิดอิทธารมและอนิถารม ครับมันเป็นปกติศีลแปลว่าปกตินะครับ ศีลเนี่ยแปลปกตินะครับใจเป็นปกติคือผู้มีศีลแล้วมันเกิดศีลสมาธิปัญญาเป็นอันเดียวกันเลยครับ เป็นอันเดียวกันครับถ้าเข้าใจเนี่ยง่าย เข้าใจง่ายครับ ผมจะไม่พูดเรื่องยาวนะผมจะไม่พูดเรื่องมากผมชื่อพระครูสัจจะนะครับเนี่ยจะพูดแต่เรื่องที่จะต้องทำให้เป็นเท่านั้นอย่างอื่นผมไม่พูด ผมไม่พูดเลยครับ ถ้าเป็นอาหารก็คือขันเป็นอาหารของอีสานก็คือออมว่าเป็นแกงครับ แล้วก็ว่าเป็นต้มครับเป็นออมครับ ผมพูดเนี่ยนะ ส่วนพระคุณเจ้าจะเข้าใจได้มากน้อยยังไงผมไม่ว่าหรอกแต่ผมก็ขอบคุณแล้วเพราะผมได้มา แฉความรู้สึกให้ท่านเข้าใจแล้วผมว่าผมเข้าใจอย่างนี้หลวงพ่อพุทธทาสท่านก็บอกว่า ความทุกข์เกิดที่จิตเพราะทำผิดเมื่อผัสสะ ความทุกข์เกิดไม่ได้ถ้าเข้าใจเมื่อผัสสะ ความทุกข์จะไม่โผล่ถ้าไม่โง่เมื่อผัสสะผัสสะก็คือตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใจคิดนึก นะครับถ้ามีสติสัมปชัญญะตามรู้เนี่ยมันจะไม่เกิดชอบใจและไม่ชอบใจเมื่อไม่เกิดชอบใจไม่ชอบใจมันไม่มีความทุกข์เกิดเลยครับ มันเป็นอะไรครับเป็นอัตถนิพพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยา นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานครับเป็นดินแดนอันหมดจด การก้าวถึงสู่นิพพานง่ายๆอย่างนี้ นะครับ ท่านจะเข้าใจยังไงก็แล้วแต่แต่ผมเข้าใจอย่างนี้ดังนั้น รับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนาครับ เป็นเวลาพอสมควรขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงดลบันดาลให้พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับผมขอกราบอภัยที่ถ้าผมพูดไปท่านใดที่ยังไม่เข้าใจนะครับแต่ถ้าผมพูดไปแล้วท่านใดเข้าใจก็ขออนุโมทนาสาธุครับสาธุ